สวัสดีครับ มาพบกับบอยครับ บอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้ครับรถที่บอยจะนำมาให้ลูกค้าได้ชมกันครับ เป็น Ford Everest นะครับ Titanum Plus ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของขับสองนะครับ คันนี้เป็นสีดำนะครับ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นมากมายนะครับ เดี๋ยว บอยแจ้งหลังช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าคันนี้นะครับบอยแต่งอะไรลูกค้าบ้างนะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวอะคริลิกที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ เป็นอะคริลิกที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ตัวของด้านหน้านะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ กระจังหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าของเอเวอเรสต์นะครับ จะเป็นสีดำมีคำว่า Ford นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ชุดแต่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นชุดแต่ง Victor นะครับผมเป็นสเกิร์ต Victor นะครับ จะมีเซ็นเซอร์นะครับสี่จุด แล้วก็ตัวชุดแต่งของ Victor เนี่ยตรงกลางนะครับจะทำสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัดขอบกับ สีดำด้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านนอกนะครับ แล้วก็ตัวของสเกิร์ตนะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ ก็จะทำให้ รถคันนี้นะครับ เป็นสีที่เป็นสีดำเนี่ยจะดูดุขึ้นนะครับ ดูเท่มากๆเลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับ ก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เซ็นเซอร์นะครับสี่จุดนะครับ เป็นเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์หกจุดครับโทษทีครับ ตัวนี้จะมีระบบช่วยจอดเทียบข้างนะครับ อัจฉริยะนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับ ก็ตัวชุดแต่ง Victor เนี่ยก็จะเว้นช่องมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไฟกันต่อครับ ไฟหน้านะครับ อันนี้อัปเกรดให้ลูกค้านะครับ เป็นไฟครีบมัดแตงนะครับสามครีบนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสอง step นะครับ เวลา เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นไฟสีส้มนะครับ แล้วก็ ตัวของไฟด้านในนะครับ ที่ลูกค้าเห็นนะครับ จะเป็นไฟสีแดงนะครับ เป็นวงแหวนนะครับ ล้อมรอบอีกต่างหากนะครับ ก็จะทำให้ไฟมีมิติลูกเล่นนะครับ แล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ แล้วก็ตัว ครอบไฟหน้านะครับ ตัวนี้ครับติดตั้งเพิ่มนะครับ เพิ่มมิติให้กับไฟนะครับ ตัวชุดแต่ง Victor นะครับ ก็จะมากับชุดคิ้วล้อนะครับสามนิ้วแบบแนบนะครับ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะ ติดมาทั้งชุดนะครับ กับตัวนี้เลยนะครับ ล้อนะครับจะเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับผม ปกติแล้วเนี่ยล้อขอบ ยี่สิบ ของเอเวอเรสต์นะครับ ล้อเดิมจากโรงงานเนี่ยจะเป็นสีหน้าเงานะครับ สีเงินตัดกับขอบสีเทานะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้า request มาว่าอยากได้เป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้บอยก็จัดให้นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ ขนาดยางก็ สองเจ็ดห้า นะครับ ห้าสิบห้า นะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับ ก็ ตัวนี้ต้องบอกกันว่า วิ่งได้ดีกับทุกสภาพถนนเลยนะครับ ตัวบันไดข้างนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยตัวบันไดข้างเนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำสีดำด้านให้ลูกค้านะครับ ก็ต้องบอกกันว่าจะทำให้รถเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ตัวแก้มข้างนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มือเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ตัวครอบนะครับ เป็นสีดำด้านให้นะครับ พร้อมกับเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับผม ตัวฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มความเข้มเซรามิกนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมกับกันสาดนะครับ สี่ชิ้นนะครับ ตัวหลังคานะครับ ปกติเอเวอเรสต์เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็ทำให้ match กับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ มาชมในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายเองนะครับ ตัวไฟท้ายนะครับ ตัวนี้บอยเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นไฟ จี แอล ซี นะครับผม ปกติแล้วเนี่ยไฟของ Everest เนี่ยจะเป็น แอล อี ดี นะครับ ฝั่งด้านนอกด้านเดียวนะครับ ตอนนี้ถ้า จี แอล ซี เนี่ยคือจะเปลี่ยนทั้งหมด ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวคาดท้ายนะครับ ปกติจะเป็นโครเมียม ตัวนี้นะครับก็ทำเป็นคาดท้ายแบบมีไฟนะครับ เวลาเหยียบเบรกจะขึ้นสีแดงนะครับ เวลาถอยจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ชุดแต่งวิกเตอร์ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัดขอบ เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีปลายท่อนะครับ หลอกนะครับสี่อันนะครับ แล้วก็พร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับ จะมีเวลาเปิดเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี สี่จุดนะครับผม ฝาท้ายนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ ตัวนี้บอยก็จะปูพรม ห้าดี ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็ไว้สำหรับเวลาวางของนะครับ จะได้ไม่ไม่เลอะนะครับ ตัวฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ เบาะแถวสามก็ยังเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็จะพับราบไปทั้งหมดอย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ ตัวของด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าระบบความปลอดภัยเองหรือว่าระบบออปชั่นต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับ บอยเคย ทำคลิปไว้นะครับ หลายๆคลิปแล้วนะครับตอนนี้บอยดูเบื้องต้นคร่าวๆให้นะครับ ตัวนี้นะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ พร้อมเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วจะมีตัว scuff plate นะครับ แบบมีไฟนะครับคำว่าเอเวอเรสต์นะครับผม ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มี cruise control แบบรักษาระยะห่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ตัวหน้าจอเองนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ sync นะครับ ตัวนี้สามารถโทรออกฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าให้ได้ด้วยนะครับ เวลารถเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็เรียกว่าครบชุดเลยนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำก็มีนะครับ แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับผม ตัวตรงเกียร์นะครับ จะมีสวิตช์ ระบบช่วยจอดเทียบข้างนะครับ ปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้า แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไหลนะครับ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์สิบ speed ที่บอยแจ้งไปนะครับ หลังคานะครับก็จะเป็น panoramic moonroof นะครับ แล้วก็เป็นสลูปด้วยนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ ช่องแรกนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนนะครับ ที่กำลังสนใจนะครับ มองหารถยนต์ฟอร์ดนะครับ แคมเปญนะครับ ตอนนี้ก็มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นะครับ ราคาจากปกติ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็จะมีชุดแต่งให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็ ถ้าอยากได้แคมเปญแบบไหนนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามไว้ได้ครับ เบอร์บอยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์บอยนะครับ ก็ sirimongkol นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ บอยฝากคลิปเอเวอเรสต์คันสีดำคันนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ